โอ้ไปเอาเลขน้ำหมู่มาไป
หมู่ให้มา
อืม
เขาถือละ32งวดแล้ว
โอ
เออ้
หมู่น่ะ
บอกเขาถือแล้ว32งวดแล้ว
32งวดฟังคักๆเลย32
เออ
โอ้
โอ้
ฟังคักๆ
เอา
เอา
ฟังคักๆ
เอา
อี สวัสดี FC ครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม เอา มาตามแนวทางพ่อสัปเหร่อด้วยกันครับผมเนาะ วิทย์3ตัวแตกแล้วก็วิทย์2ตัวล่างแตกอีก เนาะงวดที่ผ่านมา ถือว่า สุดยอดมากเป็นเลขฝันพี่น้องเลขผีมาบอกเนาะเลขผีบอก เอาสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงพี่น้องเนาะให้รอพี่น้องรอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับผมเนาะสำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อได้เพียงได้ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะเป็นเลขฝันเลขภูมิผีมาบอกส่วนมากเนาะพ่อเนาะ หรือว่า ภูมิโฮมโพ เพิ่นมาให้ครับผมเนาะ เอาเป็นยังไง งวดนี้ อย่าพลาด เนาะมีที่เด็ดมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องให้รอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ มันหาบ่ได้เลยสิ
เพิ่นก็ว่าอยู่ดีเนาะ
เพิ่น
ได้ก็ได้ครึ่งเดียวเพิ่นว่าจังซี่
โอ้895แม่นบ่
895มันออก894เว้ย
ออก894
เลขล่างกับ44ก็ออก
454
54ซะ
โอ้ นะเรียกขึ้นหัว
เป็นอันว่าแม่นเติบอยู่งวดว่าหั่น
อยู่หน้าผากกันผู้เพิ่นเพิ่งเสียไปเนาะ ถือว่าสุดยอด เอาพี่น้องเนาะ รอติดตามรับชมรับฟังเนาะงวดวันที่16มีนาคมนี้จะเป็นตัวไหน อย่าพลาดครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
โคโลเลยวะเตี้ย
โอ้จันเดียวโคโลฟังเลขล่างก็4
อืม
5วันโอ้ย
โอ้
สัมพอจะนอกว่าซั่น
ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
เอาสวัสดีครับผมเอาสวัสดี
พ่อเป็นทางการเนาะครับเนาะ
พ่อสัปเหร่อครับผมเนาะ
เลขของคุณพ่อ ผิดแต้มหนึ่งอีนี้เด้อครับทั้งบนทั้งล่างเลย
เว้ากันนอกรอบว่ากันอื่นเขาบ่ลงเลยพี่น้อง
โอ้เป็นจังไดก็พ่อ
เพราะว่ามันกินเขาบ่ได้เนี่ย
โอ
ออก้ไกลๆก็บ่ว่าดอกเว้ย ออกมาปิดเดียววันนี้ยายว่ามากินข้าวเช้าโอ้ยบ่อยากหรอกเว้ยซั่น
โอ้จนกินเขาบ่ลงเลย
โอ้ยมันจุกเนาะ น่าสิสามตัวป้อง
โอ้
ให้แล้วให้มัน
ย
ดังแถวหมู่นี้แล้วว่าซั่น
โอ้ดังเบิดเนี่ยเอาในพ่อจะไปเบิ่งในหัวที่ผ่านมาเนี่ยหลักฐานการยืนยันนะครับเด้อ
ก็เหยียบละบ่
เลขฝาโลงเห็นอยู่หน้าผากคนตายกับฝาโลงครับอยู่ที่ครับผม
อืม
44ปู่โพมาบอก895ไม่มีเปลี่ยนสันว่า
อืม อืม
นะผม อันนี้เห็นว่าผิดแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะผิดอย่างละแต้มนะผู้ใดซื้อขึ้นซื้อลงก็สิได้อยู่ดอกครับพี่ครับผมอันนี้คือหลักฐานยืนยัน
อืม อืม อืม
งวดที่ผ่านมานะครับนะ เอามาฟังงวดนี้พ่อบัดนี้
เฮ้ย
ว่าจังได๋ก็เอามาคืนนี่
เอ้า
มื้อคืนนี่
ฝันจังได๋
ได้แล้วบ่พ่อ
แต่ว่าบ่มาคือเก่าดิ
เออมาจังได๋พ่อ
เฮ้ยได้แล้วบ่
อืม
มาชุดก่อนนี่มันเปลี่ยนชุดดำ
อืม
เฮ้ยไผชุดดำ
ต้นโพนล่ะ
โอ
โอ้ปู่ต้นโพใส่ชุดดำมา
้
เออชุดก่อนมาบอกนี่หาก่อนๆนี่ งวดที่ผ่านมาได้ใช้ชุดด
อ่ะ
โอ
ใส่ชุดดำ
ำมามื้อคืนนี่ใช้กระเบนแดง
โอ
เอา
้
บัดแต่ว่าผู้เก่า
แต่ผู้เดียวกันบ่พ่อ โอ้
โอ้ทุกเที่ยจะมาชุดดำ
ชุดดำมาเพิ่นว่าจังซี่สิเปลี่ยนชุดเด้อว่าซั่น
โอ
เออ
นี่สิ้มาโอ้ยสร้างบ่มาบอกแต่งวดว่างหันเนาะว่าซั่นเดียว
เออ
เนี่ย
ฉันเปลี่ยนชุดเฮาก็ต้องเปลี่ยนเด็ก
โอ
เออ
แม่นบ่เออ้
แม่นเออ
โอ
ก็เลยบอกอ้ยู่เป็นหยังบ่มาบอกแต่กี้ว่าซั่นเปลี่ยนชุดมาบอกเป็นหยังบ่มาบอกว่าซั่นน่ะ
เออ อ๋อ
เออ
ซั่นก็ว่าปู่บอกปั๊บจังกี้ผมสิบอกพวกนั้นเปลี่ยนเลขเลยว่าซั่นเปลี่ยนเป็น4 เป็น94เลยว่าซั่นเดียวเปลี่ยนหานี้ว่าซั่น
อ่ะ โอ้ เออ
คือบ่มาบอกโอ้ผมบ่คิดพ่อว่าซั่น
โอ
โอ้้
ลืมข้าวก็ว่าบ่
อืม
มันเจ๋งเดียวพุ่นดอก
เออ
เออ
แต่ว่ามันก็มันสิผิดเป้าน่ะเพิ่นก็บอกอยู่ดอก
อืม
เออเป็นไงพ่อ
เพิ่นก็ว่าวางที่เมื่อคืนนี่
อ่ะ
โอ้ขอโทษขออภัยเด้อ อัน เน้นนะมากระซิบใส่หูว่าซั่น
โอ้ โอ้เนี่ย
มากระซิบใส่หูว่า95เด้อ95เด้อปู่ว่าซั่นก็ว่าจังซี่
เออ
เออ
โอ้เณรมากระซิบหูบอกหูปู่
เออปู่ก็เลยว่า ห้วยมันแม่นบ่ว่าแม่นปู่แม่นเอาโลดว่า
เออ
บนคัก
อ่า
โอ้บนคักๆอีก
ๆเออ
อ๋อ
บนปู่บนว่าซั่น
อ่า
เออ
แล้วปู่ก็เลยว่าได้ยินมาซั่น ก็เลยจำเอา
เออ
อ่า
ก็เลยจำมาเขียน
เออ
โอ้จะมาเขียน
เออเขียนไว้
อ่าอ่าอ่า
เขียนไว้ก็เลยมาบอกผมนี่ว่า95
โอ้
895
เอออืม
895พี่น้อง
แต่เลขปู่แท้ๆแล้วมัน894
โอ
โอ้
มึงดูมาบังตัวเดียวมึงดู
อ
อืมื
ม
จังว่าเพิ่นนำมาขึ้นนุ่งกระเบียนมา สีแดงมาขอโทษขออภัยเด้อจังไรก็ยอมแล้วล่ะชุดนี้ว่า
เออ
อืม
อันงวดที่มานี่จังไรก็สิเบิ่งอยู่คักๆอยู่ดอกว่าซั่น
เออสิไปกองสลากอีกแม่นบ่พ่อ
บ่ทันเว้า
ติ
บ่ทันเว้า มาเมื่อคืนมา จับโปรตีนแก่อ้อมที่นอนนี่
โอ้
กับอันบ่ตีนพ่อ
เออ ว่าคือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่น
<laughs> เว้ย
เฮ็ดแบบใดอยู่นี่คือมึงอยู่ในความฝันเนาะ
อืม
ครับ
เบิ่งนุ่งจุงกระเบนสีแดงมาเลย
โอ
โอ้้
ผู้เก่านั่นล่ะ
อืมอืมอืม
เออ
เบิ่งหน้าอยู่เบิ่งหน้าเพิ่นอยู่ผู้
ครับ
อ
อืม
เก่านั่นล่ะ
อืม
ื มโอ้มาลากขาได้ติ
อืม
โอ้มาเปลี่ยน อัน เปลี่ยนชุดใหม่มา พี่ว่าซั่น
เปลี่ยนชุดใหม่
เออชุดจุงจับกระเบนมามื้อนี้ว่า
โอ
เออเออ้
เอาเป็นบ่มาเปลี่ยนแต่กี้ผมวางที่หั่น
เออ
เออ
แต่เด็กบ่ทันออกพุ่นว่าซั่นน่ะ
โอ
เออ
ผมสิได้เปลี่ยนเด็กแล้วว่าซั่น
้
เออ
อ่า
โอ้ผมก็เลยมาจะค่ายากเลยว่ะ
เอออืม
อื
ยากลงไปใจ
ม
โอ
ไป้หาหมู่อยู่พุ่น
โอ
อืม้ อืมเทียบ
ก็จะว่ามาให้แล้วก็เลยลงไปรถดีว่าซั่นบ่ได้ขึ้นมาฮอดแต่ขึ้นมา
อืม
เลขออกแล้วนี่ว่า
เออ อืม
เว้าคักเติบอยู่ดิ
เออ
ครับผมคุยกันคักเติบอยู่
คุยกันมันขึ้นก็คุยคักไอ้ดี
อ่า
อืม
บ้านนี้สิเฮ็ดแบบใดหั่นปู่ว่า
เออ
เออ
ถามสิเฮ็ดแบบใด สิเอาแบบใดว่าหั่นน่ะ ฉัน มีแต่ผิดใดผมก็บ่ไหวดิว่าหั่น
เออ
เออเนาะ
ก็ดีตุนนี่ว่า
อืม
มัน
หั่นดี
เออ
ก็บ่ไหวแล้ว
ตุนผู้เพิ่นมาหาดิว่าหั่น
เออ
โอ้ยขอโทษขออภัยอีดีดีงวดนี้ว่าหั่นงวดว่างหั่นว่าหั่น
เออ เออ
อืม
เน้นมาจำหูซะว่าหั่นก็ฟ้าวไปพุ่นซะว่าซั่น
เออ
โอ้เพิ่น
เออ
ฟ้าวติ
ฟ้าวลงไปใต้ไปหาหมู่หมู่โทรมาว่าให้ไปเด่นน้ำแน่ว่าซั่น
เออ
ก็เลยว่าเพิ่นมีขึ้นเพิ่นเลยว่าไปมาแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าเป่าเรียกน้ำหมู่มาชุดหนึ่ง
โอ
โอ้ไป้เอาเลขน้ำหมู่มาไป
หมู่ให้มาเขาถือละ32งวดแล้ว
อืม โอ
เออ้
หมู่น่ะ
บอกเขาถึงแล้ว32งวดแล้ว
32งวดฟังคักๆเลย32
เออ
โอ้
โอ้เอา
ฟังคักๆ
เอา
อืม
ฟังคักๆ
อืมเอา
ที่
อืม
หมู่ให้มาเขาถือ32งวดแล้ว
ฟังคักๆหมู่เจ้าฟังคักๆ
โอ้ เออ
เออเอา
โอ้
หมู่ให้มาถึงแล้ว32งวดแล้ว
ถือแล้ว
เออ
ฟังคักๆฟังให้มันคัก
เอออืม ครับอืมอืม
เออ
แล้วสิไปว่าอู้มันสิหลายเสียว่า
<laughs>
ฟังคักๆมันสิเป็นปัญหาเรื่องเดียวนี้
เออ เออ เออ
ถึง32งวดบ่มัน3223ซะบ่
จังหวะนี่แหล้วพ่ออืม บาดตัวเพิ่นให้ตัวไหนบาดนี้
บ้านให้ละ653
653โอ้
เลขล่างนะ52
เอา โอ
อืม เลข้ล่าง52
เลขตัวเดียวกัน
ล่าง อืม
อ่า
มันบ่ผิดแต่ตัวหางซื่อๆเลข
เออ
อืม
อืม เอา
นั่นเท่านั้นละเพิ่นให้
มี53 52มี32พร้อมละ
อ่า
เออ
แต่ว่า
32งวด
เออ32งวดดิอืม จักสิมาบังตัวใดแล้ว
ให้เบิ่งก่อน
อ่า
บางที่หาเพิ่นมา อีก 2-3 มื้อเพิ่นมาหาอีก
เอออันนี้เพิ่งต่องวดเนาะพ่อเนาะ
เพิ่งอันนี้มันก็เน้นๆอยู่
เออ
ให้เบิ่งก่อนให้ฟังเบิ่งอีกก่อนท่านเพิ่นมาก็สิ บอกเพิ่นไปกองสลากให้
อืม
เออไปเบิ่งคักๆก่อน
เว้ากันได้อยู่หรอก
โอ
เออ
กับเพิ่นเว้ากันเลย้มื้อคืนก็เว้าได้อยู่
ครับ
มีเท่านี้ล่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาเอาไว้ซะก่อน
เออเพิ่นมาเว้านี่มีส่ำนี้
อ่า
ทำนี้
อืม
แต่ว่าผมแน่นอนที่สุดคือ3223เรียก
โอ้
โอ้พ่อส่วนตัว
ส่วนโตของผมผมมักตัวนี้
อืม โอ
โอ
แต่ยัง้จังมักที่เพราะว่ามัน32งวดดิ
้
เออ
เออมันถือมาแล้ว
มันถือมาแล้ว32 งวดดิ
โอ้
มันสิเป็นปัญหาที่เด็ก
เออ
เอามันก็อยู่ในหันอยู่ตัวนี่52 53นี่
เออ52 53อยู่
เออ
มันก็อยู่ในหันอยู่ในหันหมด
มันซับกัน คือจังว่าหันกับซับกันคือกัน
ซับกันคือกันเบิ่งกัน
เออ โอ้
นั่นล่ะแต่ว่าให้เบิ่งก่อนให้เพิ่นมาอีกก่อน
อ่ะ
สิถามเพิ่นอยู่อันสิไปกองสลากให้บ่งวดนี้
สิไปเบิ่งให้อีกบ่
สิไปเบิ่งให้อีกบ่ซั่นไปเบิ่งอ่ะฟ้าวมาเปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนกับเพิ่นละใกล้ๆมือจังมาเปลี่ยน
ครับผม
คันมันเลขเปลี่ยนคันบ่คันมันตรงกันมาบอกมาย้ำ
มาย้ำ
อืม
ที่เรากับเพิ่น
เออ
แต่ว่าเพิ่นบาทสองคืนเพิ่นมาเทื่อนึง
โอ้
สองคืนนี้นี่มา
หลังเลขออกแล้วก็สองคืน
เออ
มา
สองคืนทั้งเจาะออกมื้อวาน
เออ
มื้อก่อนนี่เนาะ
เออ
มามื้อวานขึ้น
อืม
สองคืน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าโอ้ยไปหาหมู่หมู่ก็ให้มาอยู่ดอกเลขว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเขาถือ32งวดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าห่วยห่วยห่วยมันเป็นแบบใดหั่นอยู่ว่าซั่น
โอ้
โอ้ขอโทษขออภัย FC ครับผม โอ้นี่แหละลืมไปปิดเสียงไว้ เออเอาย้ำไม่นะพ่อแล้วไม่
ฮะ
บ่ได้เปิดเสียง
เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมแคปหน้าจอก่อนครับพี่ครับผม
ก่อนพ่อแม่พี่น้อง FC
โอ้ ยนี่แหละ
เป็นจังซี่ครับผม
ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นจังซี่แหละ
หพ่อสัปเหร่อครับผมแคปหน้าจอขอให้เฮงๆปังๆนะพี่น้องเนาะ
ว่าสิบ่ลืมนี่แหละแห่งลืมเป็นจังไดบ่เอาไม่กันนะพ่อว่าจังไดพ่อ
โอ้ยเพิ่นมาหาเพิ่นมาคุ้ยตีนเพิ่นมาจับตีนแจ้ว่าซั่นดอก
โอ้
ก็เลยว่าให้เพิ่น
เออ
ห้วยเพิ่นเลยว่าที่ห้วยว่าซั่น